อตังค์หน่อย
อันที่อยู่ต่างโนปนะ
อาพูดภาษาไทยขอตังค์หน่อย
ได้ดูนี่
<laughs>
ถ้าเมียนเมียนหน่อย
ก็ขอตังค์เฉยๆจะมาตีคนทำไมล่ะ เร็วๆเอาขอตังค์หน่อย เร็วๆขอตังค์หน่อย เนี่ยตังค์อยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs>
ถ้าเมียน
โอ้ย
อันเล่นโน
ขอตังค์หน่อย เร็วๆขอตังค์หน่อย ตังค์อยู่ไหน
อันนั้นเมียนสตางค์โนปนะกันจะบอกของกี
ไม่ตังค์ยายน่ะ ตังตังยายน่ะ
หมดแล้ว
ไม่หมด
ไม่มืดก็ไปหาเอาวะ
นั่นน่ะอยู่ในถุงเสื้อน่ะ เร็วๆขอตังค์หน่อย เร็วๆ
ใจสามสามชั่วโมง
ขอตังค์หน่อยเร็วๆ ตังค์อยู่
ตังอีนานเนียน
ตังค์อยู่ในกระเป๋าเสื้อน่ะ
หน้ากระเป๋าเสื้อหน้าหน้าหน้าเมียนหน้า
เอานี่ไงเนี่ยเนี่ยอยู่ในเสื้อเนี่ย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 
เรียนเนียนนี่
ทำไมมันจะไม่มีเงินน่ะ เอาเงินมาเลย
ใจ ไม่ได้ไร
ไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับ
เรื่อง
ขอบคุณครับ